เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยจริงดิ
ไอเดียวมึงเผลอได้ไงวะเดียวโอ้
โอ้
ลุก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  เอาไอ้เหี้ยลุกก็ไม่อยู่ไอ้สัตว์แล้วพี่ออยอ่ะ
พี่ออยู่
ก็อยู่ไหน
อยู่อยู่ safe zone
เอาเขาอยู่ข้างในนี่หว่าไอ้สัตว์นึกว่าเขาออก เดี๋ยวชอบเล่าความ
น่าจะรู้ได้ไง
เฮียเกือบตายอ่ะตอนแรกอ่ะตอนจะข้ามไปอ่ะแม่ง
ใจยังมีฉันไม่ห่างไกลห้าพันสองตัวเดียว
สองเหรอ
สองเลยเหรอ
เออสอง ไอ้กินจะไก่เอาไว้
แต่แต่แต่เรามีพันช่วย
เฮ้ยพี่ออยพี่ออยผมออกไม่ได้พี่ออย
ฉันน่ะไม่รู้ว่าเธอนั้นอยู่
วิ่งตามตูดกันมา
ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วไอ้เหี้ยบวกก็บวกมาดิ
เออเอ้ยมันจะขึ้นดาดฟ้า เอ้ยพี่ผมจะแตกโอ้ใครอีกวะ
สวยพี่ออย พอเก็บไปพี่ออยเก็บไป
ห้าพันแตกเหรอ
เออผมยิงตัวอยู่เออสวยสวยพี่ออยยิงตัวให้อยู่พี่ออย
อีกตัวอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันอยู่ที่ผมเอออยู่ที่ผมผมแตกพี่ออย สวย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 
เอาดิ สวยสวยแตกแตก
สวยสวยสวยเก็บเก็บเก็บไอ้ดุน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 เก็บหัวดุนหัวหัว
ไม่ได้เฮียเลยเลย
อ่ะมึงเก็บอยู่บอกไม่ได้เหี้ยเลย
โอ้ได้ปืนพัน
หลับ
เอ้ยพี่ผมจะเตะพี่อ้อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูช่วยหัวตัวให้เดี๋ยวกูยิงมันแตก
สวยสวย
เอาไหมเพื่อน